ราชสีห์กับหนู ราชสีห์ตัวหนึ่งกำลังนอนพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ ขณะที่จะเคลิ้มหลับนั้น มันต้องสะดุ้งตื่นขึ้น เพราะมีเจ้าหนูน้อยตัวหนึ่งปีนขึ้นไปเล่นบนหลังของมัน ราชสีห์ร้องคำรามด้วยความโกรธแล้วพูดว่า
เจ้าหนูน้อย เจ้าบังอาจมาก ตัวเล็กนิดเดียวแต่กลับกล้ามารบกวนเวลานอนกลางวันของข้า
แล้วราชสีห์ก็ยกอุ้งเท้าขึ้นตะปบเจ้าหนูไว้ หวังจะเอาชีวิต เจ้าหนูจึงได้ร้องขอชีวิตว่า
ท่านเจ้าป่า อย่าฆ่าข้าเลย ข้าผิดไปแล้ว ได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยเถิด
เมื่อราชสีห์ได้ฟังหนูอ้อนวอนจึงเกิดความสงสารและคลายอุ้งเท้าออก เจ้าหนูจึงกล่าวกับราชสีห์ว่า
บุญคุณที่ท่านไว้ชีวิตในครั้งนี้ ข้าจะไม่มีวันลืมเลย หากมีโอกาส ข้าจะช่วยเหลือท่านเพื่อเป็นการตอบแทน
ฮ่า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  หนูตัวกระเปียกอย่างเจ้า จะช่วยอะไรข้าได้ ไปให้พ้นเถอะ ข้าจะนอน
เจ้าหนูจึงได้เดินจากไป วันรุ่งขึ้น ราชสีห์ออกไปล่าเหยื่อ แล้วก้าวพลาดไปติดบ่วงกับดักของนายพรานเข้า จนไม่สามารถดิ้นหลุดได้ มันจึงส่งเสียงร้องดังลั่นป่า เมื่อหนูได้ยินก็จำได้ว่าเป็นเสียงของราชสีห์จึงรีบมาดู แล้วกระซิบบอกราชสีห์ว่า
อย่ากลัวไปเลยท่าน ข้ามาช่วยแล้ว
ทันใดนั้นเจ้าหนูก็ใช้ฟันอันแหลมคมกัดแทะเชือกจนขาด ทำให้ราชสีห์รอดมาได้ หลังจากนั้นราชสีห์กับหนูจึงตกลงกันว่าจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และจะเป็นเพื่อนรักกันตลอดไป
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่ควรคิดว่าผู้อื่นไร้ค่า คนตัวเล็ก ๆ ก็อาจทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้เช่นกัน